สวัสดีค่ะสาวๆนะคะเบนนะคะก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าใกล้วัย 40 ไปเรื่อยๆไปทุกวันทุกวันเลยนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับสาวๆวัยเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็คือจะเป็นเรื่องของริ้วรอยนะคะแล้วก็ส่วนที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยก็คือริ้วรอยรอบดวงตานั่นเองไม่ว่าจะเป็นล้างหน้าไม่ว่าจะเป็นทาครีมหรือว่าอะไรหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงที่สุดก็คือผิวบริเวณรอบดวงตานะคะแล้วก็วันนี้ค่ะผิวบริเวณที่พิเศษแล้วก็บอบบางแบบนี้นะคะจะต้องมีเซรั่มที่บำรุงเป็นพิเศษสำหรับผิวบริเวณนั้นโดยเฉพาะค่ะวันนี้นะคะเบนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะแล้วก็ประทับใจกับสินค้าตัวนี้มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะให้กับผิวบริเวณรอบดวงตาให้เบนนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่า RE SKIN นะคะนี่คือครีมตัวนี้เลยนะคะขออภัยค่ะ นี่ค่ะตัวนี้นะคะเบนต้องบอกเลยว่าเบนได้ทดลองใช้ไปแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับผลลัพธ์มากๆเลยเพราะว่าทันทีที่เบนใช้เสร็จนะคะเราเองเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวบริเวณรอบดวงตาของเบนเนี่ยมันอิ่มมันฟูขึ้นแล้วก็ มันดูโอเคขึ้นแล้วก็เบนใช้มาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ริ้วรอยที่เบนมีเนี่ยในวัยที่เข้าใกล้ 40 ไปทุกวันแบบนี้ค่ะมันก็ค่อยๆจางลงแล้วก็ลดเลือนลงนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าใช้ยังไงวิธีใช้ก็ง่ายมากเลยค่ะนะคะเราเปิดมานะคะแล้วก็ใช้ครีมประมาณเท่านี้นะคะ นี่ใช้ประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทาบริเวณริ้วรอยรอบดวงตาได้เลยนะคะริ้วรอยรอบดวงตาทาอย่างนี้ได้เลยค่ะ ทาอย่างนี้ได้เลยนะคะ ทาอย่างนี้ได้เลยนะคะทาไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็นอกจากจะทำให้ริ้วรอยดูแลดูดีขึ้นนะคะครีมตัวนี้ Reskin ตัวนี้ค่ะเบนต้องบอกเลยว่ามันเป็นครีมที่ทำให้ผิวเนี่ยอิ่มฟูขึ้นแล้วก็เบนรู้สึกได้ทันทีนะคะหลังจากที่ใช้นะคะแล้วก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะตรงไหนที่เราอยากจะทำให้ริ้วรอยเราเนี่ยมันยกกระชับหรือว่าตรงไหนที่เรามีริ้วรอยในการแสดงอารมณ์เยอะๆเนี่ยก็สามารถใช้ครีมตัวนี้ได้เช่นกันนะคะซึ่งทุกวันก่อนนอนเนี่ยเบนก็จะใช้ตัว Reskin ตัวนี้นะคะในการใช้ตรงบริเวณรอบดวงตาแบบนี้นะคะแล้วก็ เราก็ต้องใช้ทั้งสองข้างนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะตึงอยู่ข้างเดียวนะคะก็ สัมผัสครีมนะคะก็ค่อนข้างละเอียดนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่เป็นคราบด้วยนะคะแล้วก็ต้องขออภัยในความหน้าสดวันนี้นิดนึงนะคะหลังจากใช้ไปแล้วนะคะก็แน่นอนค่ะว่าริ้วรอยเล็กๆนะคะตรงบริเวณรอบดวงตาหรือว่าริ้วรอยตีนกาที่บางทีมันอาจจะเป็นร่องลึกนะคะหรือว่าอาจจะแบบดูแล้ว มันดูแบบชัดเกินเวลาเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เราปฏิบัติผิวดีนะคะก็จะต้องพอตื่นเช้ามาเนี่ยเวลาเบ้นแต่งหน้าหรืออะไรเนี่ยเบ้นสังเกตได้เลยว่าริ้วรอยเล็กๆเนี่ยมันก็หายไปนะคะแล้วก็ครีมตัวนี้ช่วยได้มากเลยค่ะสำหรับสาวๆนะคะที่เข้าใกล้วัย 40นะคะเบนก็จะมีรอยตรงนี้ด้วยนะคะ มีรอยตรงแถวนี้นะคะใช้ยังไงนะคะก็คือหลังจากที่เราเนี่ย ลงครีมบำรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวสุดท้ายก่อนนอนค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าผิวบริเวณริ้วรอย หรือว่าผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยจะดูดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าริ้วเล็กๆเนี่ยมันจะดูยกกระชับขึ้น แล้วก็ผิวเนี่ยอิ่มฟูเด้งนะคะ เต่งตึงมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จบขั้นตอนประหยัดผิวนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สำหรับคืนนี้นะคะ สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืม reskin นะคะก่อนนอน